สวัสดีครับกลับเข้ากับช่องน้อยเล่นไฟฉายนะครับ วันนี้ผมก็มี ตัวใหม่นะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันเป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จจากแบรนด์ Liitokala นะครับ เป็นรุ่นนี้เลย นี่ครับ Li หกร้อยครับ เพิ่งออกมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีคุณสมบัติอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างจริงๆแล้วมันมัน มันเป็นโมเดลเดียวกับเจ้าตัว Li ห้าร้อย เอส นะครับ แต่ว่าเพิ่มโหมดเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง มา อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดู มาเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีแบบนี้นะครับ ข้างในกล่องก็จะมีคู่มือ คู่มือให้ แล้วก็ตัวที่ชาร์จ แล้วก็ สายชาร์จในรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็หม้อแปลงครับ หม้อแปลง สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ อ่ะ แบบนี้ เรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า ตัวเครื่องก็ เป็นรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบเดิมเหมือนกับเจ้าตัว Li ห้าร้อย เอส เลยนะครับ ด้านข้างเขาก็จะมี อ่า คิว อาร์ code ให้เช็คนะครับ อ่า สแกนเช็คได้ว่าของแท้ของเทียมนะครับ ยิ่งสุดยี่ห้อนี้จะมีคนทำก๊อปด้วยนะ แต่ผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็ หน้าตาแบบเดิมนะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Li ห้าร้อย เอส เลย เหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ามีระบบที่เพิ่มเข้ามา ก็ตัวนี้หลักๆเลยที่เพิ่มเข้ามาคือเขาเพิ่ม แรงดันเนี่ยกระแสการชาร์จอะเพิ่มจากเดิม หก แอมป์นะ เพิ่มมาเป็น สิบสอง แอมป์ครับ มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ชาร์จเร็วกว่าเดิม แล้วก็ จะมีระบบ multifunction สามารถ ปรับได้ทั้ง auto และ manual คือทำให้เครื่องทำงานอัตโนมัติ หรือว่าจะตั้งให้เครื่องมาทำงาน เราจะตั้งสามารถตั้งเองได้ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดกันอีกทีนึง แล้วก็จะมีเพิ่มตัว เอ็ม ซี ยู Controller ทำให้เครื่องเนี่ยประหยัดพลังงาน และก็ปลอดภัยมากขึ้น ประหยัดพลังงานก็คืออ่าใช้กระแสไฟน้อยลง อะไรประมาณเนี้ย ต่อ ถึงแม้แรงดันจะเยอะ แต่ว่ากินไฟน้อยลง เพราะมีตัวตัว เอ็ม ซี ยู Controller นี่คอย control เรื่องระบบการจ่ายไฟทำให้มันประหยัดขึ้น อ่าแล้วก็มีจอจอ แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี แบบทัชสกรีน ตัวนี้ แอล ซี ดี ทัชสกรีน สะดวกสบาย แล้วก็วัสดุก็เหมือนเดิมครับ วัสดุก็เป็น อ่าพลาสติก เอ บี เอส ไม่ทนอ่าทนความร้อนไม่ติดไฟนะครับ ตัวนี้เวลาถ้ามีปัญหาถ้ามันไหม้มันมันจะไม่ไหม้นะครับ มันจะละลายครับ มันจะละลายเป็นน้ำมันจะไม่ติดไฟครับ เวลาถ้ามีปัญหามันร้อนมากๆ มันช็อตมันอะไรเงี้ยเครื่องไม่ตัดมันจะละลายครับ ตัวนี้รองรับแรงดันที่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ไม่มีไม่มีระบบจ่ายไฟออกนะครับ ไม่สามารถใช้แทน power bank ได้ มีระบบป้องกันการ over discharge คือป้องกันการดึงกระแสออกมากเกินกว่าที่กว่าที่แบตมันจะทำได้ แล้วก็ป้องกันการ over charge นะครับ มันจะป้องกันการชาร์จที่มากเกินกว่าที่แบตเตอรี่จะรับได้ แยกช่องชาร์จอิสระนะครับ ตัวนี้ช่องละ สาม แอมป์นะครับ รวมกัน สี่ ช่องเท่ากับ สิบสอง แอมป์นะครับ ไม่ใช่ว่าชาร์จช่องช่องเดียว สิบสอง แอมป์ได้นะ ไม่ได้นะครับ ก็จะชาร์จเร็วที่ สาม แอมป์ต่อช่อง แล้วก็สามารถตั้งแรงดันได้ทุกช่องนะครับ ตั้งแยกกันได้ทุกช่อง สะดวกสบาย วิธีการใช้งานก็นี่นะครับ เอาสายนี่นะครับ เสียบเข้าที่หม้อแปลงแบบนี้ แล้วก็ จากหม้อแปลงนะครับ เสียบเข้าตัวเครื่องเลยแบบนี้ อ่า พอติดแล้วจะมีเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะ ถ้ายังไม่ได้ทำงานเขาก็จะขึ้นว่าเนี่ยครับ เสียงเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายปุ่มต่างๆก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมดนี่จะไว้ปรับโหมดต่างๆ เวลาเราทำใช้งานก็กดค้างนะครับ มันก็จะเลือกโหมดต่างๆ Current นี่ก็เอาไว้เปลี่ยนแรงดันนะครับ เวลาเราเซตค่าแรงดัน ปุ่มนี้ก็ไว้เปลี่ยนค่าแรงดัน ส่วนนี่หนึ่งสองสามสี่นี่คือเราสามารถกดดูสถานะของแต่ละช่องเนี่ยช่องรางชาร์จแต่ละช่องได้ต่างๆครับ ส่วนเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่นี่ครับ เขาทำแยกออกมา เซ็นเซอร์อุณหภูมินี่ก็จะทำให้มันวัดอุณหภูมิได้แม่นยำมากขึ้น จากเมื่อก่อนเขาวัดที่ที่ตัวตัวเขี้ยวอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วมันอาจจะไม่แม่นยำ เขาเลยเพิ่มเซ็นเซอร์มาวัดที่ตัวฐานเลย บางทีอ่ะฐานมันร้อน มันร้อน มันร้อนที่ body ไง ตรงหัวมันไม่ร้อนอย่างเงี้ย แล้วมันวัดได้ไม่ไม่ชัวร์ ตัวนี้เขาก็เลยทำมาเพื่อให้วัดที่ body ฐานเลย มันก็จะชัวร์กว่า อ่ะ ส่วนก็สปริงอะไรก็ถือว่าโอเคเหมือนเดิมครับ เหมือนตัวตัว Li ห้าร้อย เอส เลย อ่า ส่วนการทำงานก็แบบนี้ครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแค่นี้ครับ อ่า ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เป็น auto อยู่ auto ส่วนหน้าจอก็จะมีโชว์ค่าต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโชว์เนี่ยตอนนี้เป็น auto อยู่นะ เขาจะขึ้นมา auto เนี่ย auto คือระบบตัวนี้คือเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย มันทำงานอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมาเลย เขาก็จะมีบอกที่จอนะ บอกแรงดันที่ทำงานนะครับ ขณะนี้ทำงานที่ สองร้อย มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมง ตัวนี้บอกอ่าค่าความต้านทานนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อ่า แล้วก็นี่อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศา ตอนนี้เวลาที่เวลาที่ใช้ชาร์จนะครับ อ่า แล้วก็จำนวน ตรงนี้เป็นจำนวนที่เข้าไปในฐานนะครับ อันนี้แรงดันแบตเตอรี่ขณะณขณะนี้นะครับณขณะชาร์จ แล้วก็ตอนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นก็จะเต็ม ว่าเต็มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแต่ละช่องก็จะแยกช่องแยกชาร์จนะครับ เราสามารถเนี่ยกดดูใช่ไหม อิสระ อ่าดูได้แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยมันจะแยกกันหมดครับ แยกแยกกันหมด พวกนี้เขาก็จะตั้งแรงดันอ่ะตาม แบตเตอรี่นะครับ ตามแบตเตอรี่ สมมุติเนี่ยอ่าแบตเตอรี่เนี่ยมัน ใกล้หมดแล้วเขาก็จะ เซตค่าแรงดันที่มันเหมาะสมกับอ่าแบตเตอรี่ สมมติสมมติเนี่ยเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ ให้กระแสที่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเราคิดว่ามันเร็วไปหรือว่าช้าไปเราสามารถตั้งได้ วิธีการตั้งก็กดอ่าเจ้าตัว current ค้างเนี่ย มันจะ ข้ามมาเป็นระบบ manual เนี่ยครับ เห็นไหมพอเป็นระบบ manual เนี่ยเราสามารถกดที่ปุ่ม current เนี่ยมันจะ set set ค่ากระแสเนี่ยเซตค่าแรงดันได้เห็นปะเป็น สองพัน สองพันห้าร้อย แล้ว สูงสุดที่ สามพัน อย่างเงี้ยแหละ เห็นไหมครับ สูงสุดที่ สามพัน แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้จนเขาหายกระพริบเนี่ยเขาก็จะทำงาน พอหายกระพริบปุ๊บเขาก็จะทำงานที่ สามพัน มิลลิแอมป์ อันนี้ก็จะชาร์จเร็วเลยสังเกตจากเจ้าตัวเลขเนี่ยเห็นนะมันวิ่งขึ้นเร็วมันวิ่งเร็วขึ้นมาปี๊ดเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทันใจเลยครับเห็นไหม ทันใจแต่ถ้าเรา เออสมมุติถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น อ่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็นพัน อ่าน้อยสุดที่สองร้อยห้าสิบอ่าสมมติลองไปสองร้อยห้าสิบ อ่ะ สองร้อยห้าสิบอ่ะแต่สังเกตตัวนี้จะวิ่งขึ้นจะวิ่งช้าลง อ่าจะค่อยๆขึ้นนะเพราะชาร์จที่กระแสต่ำสุดสองร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ อ่ะช้าได้ป่ะแต่เมื่อกี้วิ่งปี๊ดเลยขึ้น ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยตอนนี้ช้าลงอันนี้มีมีมีระบบพักหน้าจอนะครับไม่ใช้ไม่ใช้งานประมาณสิบวิก็จะดับจอก็จะดับไปนะครับเพื่อประหยัดพลังงานเห็นป่ะขึ้นช้าแหละ อ่ะแต่ เพราะว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเรายิ่งชาร์จเร็วอ่ะยิ่งชาร์จแรงมันก็จะยิ่งร้อนนะบางท่านเขาก็อาจจะกลัวแบตเตอรี่มันเสื่อมไวเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันร้อนมากๆอ่ะมัน มันจะเสื่อมไวครับเพราะว่าการคายประจุมันจะเร็วขึ้นมันก็จะทำให้มันเสื่อมไวเพราะฉะนั้นก็ต้อง คำนวณให้มันสมดุลแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้คิดว่าจะใช้กับไม่ใช้นานเงี้ยถ่านไปใช้กับบุหรี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันเสื่อมไวอยู่แล้วเพราะมันโดนดึงกระแสออกเยอะเงี้ยก็ชาร์จเร็วเลยไม่เป็นไรตัวนี้เขาก็ทำมาสำหรับทั้งไฟฉายทั้ง power bank ที่อ่าแล้วก็ทั้งเอ่อ บุหรี่ไฟฟ้าเขาทำมาให้ครบถ้วนครบวงจรชาร์จเร็วก็ใช้กับพวกบุหรี่ไฟฟ้า อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระบบการทำงานสี่ระบบวิธีการเลือกก็ให้กดปุ่มโหมดนะครับค้าง อ่ะจะเลือกช่องไหนแล้วกดที่ช่องนั้นก่อนนะเดี๋ยวผมเลือกผมเริ่มนี่อ่ะช่องหนึ่งช่องหนึ่งนะ กด ค้างครับ ค้างก็จะกระพริบตรงนี้นะครับ ชาร์จ มี discharge มี test แล้วก็มี repair อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่โหมดโหมดชาร์จนี่คือบอกไปแล้วไม่ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ปุ่มนี้ก็พอชาร์จกระพริบตรงนี้ก็เลือกกระแสครับกดเลือกกระแส อ่าแต่ถ้าตั้งเป็น auto ก็ไม่ต้องเลือก เขาจะเลือกให้แต่ถ้าตั้งเป็น manual เราก็ต้องเลือกอ่านั่นเลือกกระแสนะ แล้วก็ กดอีกครั้งกดค้างไว้อีกครั้งแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น discharge นะครับกดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น discharge discharge นี่ก็จะทำงานโดยการดึงกระแสออกจากแบตเตอรี่นะครับเลือกเลือกก็เลือกกระแสออกได้นะแต่ผมกดไม่ทันเนี่ย อ่า เลือกกระแสออกได้ตัวนี้จะดึงออกได้สูงสุดที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบ หลักการทำงานของมันคือโหมด discharge เนี่ยหลักการทำงานของมันคือ มันจะดึงกระแสออกจากแบตเตอรี่นะครับ จนหมดจนหมดจนถึงจุดที่แบตเตอรี่ปลอดภัยที่สุดอ่ะ เขาจะดึงถึงแค่นั้นรู้สึกว่าจะดึงออกถึงแค่สามประมาณสามโวลต์นะครับ แบตเตอรี่เหลือสามโวลต์เขาก็จะตัด เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการล้างประจุ เพื่อการล้างประจุแต่เขาจะไม่ชาร์จเข้านะครับ โหมดนี้จะไม่ชาร์จเข้า จะดึงกระแสออกเฉยๆแบบคนที่ต้องการล้างถ่านอะไรประมาณนี้ครับ ดึงกระแสออก แต่แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะรู้ความจุของแบตเตอรี่ล่ะครับ อยากรู้ความต้องการความจุแบตเตอรี่คือให้เรากด ไปอีกที่อีกโหมดหนึ่งครับไปที่โหมด test ครับกดค้างไว้นะ แล้วกดไปอีกทีหนึ่งที่โหมด test เนี่ยครับ อ่ะ โหมด test นี่แหละ โหมด test นะอ่ะพอโหมด test แล้ว โหมด test นี่ก็เขา จะชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม วิธีการทำวิธีการทำงานนะเขาจะชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มนะครับ เต็มเสร็จเขาจะดึงกระแสออกจนหมด พอดึงกระแสออกจนหมดนะเขาก็จะชาร์จกลับเข้าไปใหม่ เพื่อให้รู้ความจุที่แท้จริงของแบตเตอรี่เขาจะโชว์มาที่ตรงนี้เลย ว่าความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ อ่ะวิธีการทำงานง่ายๆเลือกกระแสก็เหมือนเออเลือกกระแสก็เหมือนเดิมนะครับ จะได้แค่สูงสุดรู้สึกว่าจะได้สูงสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมลอง อ่ะ อ๋อมัน auto อยู่ ขอไป นี่ครับ ตำแหน่งสุดที่ สามพัน เลยแต่ว่าพอ discharge เขาจะออกที่เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ชาร์จเข้าใหม่ที่ สามพัน เราก็สามารถรู้ได้แล้ว ว่าความจุจริงๆเท่าไหร่แต่ว่าผมแนะนำถ้าอยากรู้ความจุที่แท้จริงให้ชาร์จที่ห้าร้อยพอ ห้าร้อยมิลลิแอมป์พอถ้าอยากรู้ความจุที่แท้จริงนะให้ชาร์จที่ห้าร้อยมิลลิแอมป์พอ อ่ะแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับ โหมดสุดท้ายคือโหมด repair ตัวนี้ repair เราปรับกระแสไม่ได้นะครับ กระแสจะอยู่ที่คงที่ที่ สองร้อยห้าสิบ เป็นโหมด repair เขาจะค่อยๆชาร์จเข้าไปกระตุ้นเซลล์ทีละน้อยทีละน้อย เพื่อให้ฟื้นฟูคุณภาพเซลล์ข้างในแบตเตอรี่ให้มันกลับมาดีขึ้น นั่นเอง นี่คือโหมด repair นะครับ สามารถตั้งได้อิสระทุกช่องนะครับ เหมือนช่องอ่าช่องหนึ่งอ่ะอ่าอิสระนี่หมายความว่ายังไงคือเหมือนช่องหนึ่งอ่ะ repair อยู่ใช่ไหมแต่ช่องสามอ่ะชาร์จอยู่ เห็นป่ะตั้งแยกกันได้นะครับ ช่องนี้อาจจะเป็น discharge ช่องที่สี่เนี่ยที่ผมชาร์จแบตเตอรี่อาจจะเป็น discharge ก็ยังได้เนี่ยตั้งเป็น discharge ก็ยังได้เนี่ยนะอ่าตั้งเป็น discharge เนี่ยนะอ่าอ่าเนี่ยฮะช่องสี่เป็น discharge นะครับอ่าช่องสามเป็นชาร์จนะครับเห็นไหมเป็นชาร์จ ช่องหนึ่งเป็น repair เห็นไหมครับ ตอนนี้แยกช่องชาร์จ แยกกันทำงานอิสระนะครับ แต่ละช่องอ่ะจะไม่พาดพิงกันเลย สามารถอันนี้ชาร์จ อันนี้ discharge อันนี้ test หรือว่า repair ก็ยังได้พร้อมกัน เพราะนั้นต้องถือว่าสะดวกสบายมากสำหรับท่านที่แบบต้องการทำสองอย่างพร้อมๆกันเนี้ยชาร์จชาร์จก้อนหนึ่ง discharge ก้อนหนึ่งก็ทำงานได้นะครับ สบาย แล้วตัวนี้ก็จะมีระบบอ่ากระตุ้นแบตเตอรี่มาด้วยนะครับกระตุ้นแบตเตอรี่นี่คือแบตเตอรี่เมื่อท่านอ่าไม่ได้ใช้งานนานๆหรือว่าท่านอาจจะใส่ไฟฉายหรือว่าใส่บุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันดึงจนแบตเตอรี่อ่ะหมดนะครับ จนต่ำกว่า สองจุดแปด โวลต์เนี่ยก็ถึงตรงนั้นเขาเรียกว่าจุดวิกฤตแบตเตอรี่มันจะตาย มันจะมันจะตายมันจะชาร์จไม่ได้ ตัวนี้มันจะกระตุ้นเพื่อให้ถ่านแบตเตอรี่กลับมาชาร์จได้ครับ แต่ว่ารอบการชาร์จมันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ระวังอย่าให้แบตเตอรี่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันอันตราย ตัวนี้ข้อเสียเขาจะมีหลักๆอยู่อย่างหนึ่งคือเขาใช้ body เดิมที่มันเป็น Li ห้าร้อย เอส ซึ่งรางมันไม่ได้ยาวกว่าเดิม พอมันไม่ได้ยาวกว่าเดิมเนี่ยมันชาร์จ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยที่มีวงจรเนี่ยมันฟิตมาก อันนี้พอพอแบตเต็มเขาจะร้องนะครับ อ่าเนี่ยมันฟิตมากครับเนี่ยมันไม่มีช่องไฟให้ ถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้ แต่ว่ามันมันคับแน่นไปสปริงอาจจะล้าเร็ว เพราะนั้นอันตรายผมไม่แนะนำแต่ชาร์จ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ธรรมดาได้อยู่ครับ พอมีช่องไฟเหลืออยู่ แต่ว่าพอเป็นวงพอเป็นตัววงจรปุ๊บเนี่ยมันแน่นมันแน่นเกินนะครับ มันชิดกันเกินไป ถ้าถามความคิดผมถือว่ามันดีไหมผมก็ว่ามันก็โอเคครับใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้พัฒนามาจากตัว Li ห้าร้อย เอส สักเท่าไหร่ ก็แค่เพิ่มตัวตัวเซ็นเซอร์นี่มา จริงๆแล้วอ่ะผมไม่อยากให้มันทำช่องให้มันยาวขึ้น เพื่อรองอนาคตรองรับแบตเตอรี่ที่มันอาจจะยาวถึงสักแปดสิบมิลอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เงี้ยเราพออีกสักอีกสักปีหนึ่งเราก็ต้องซื้ออีกซึ่งซึ่งซึ่งมันมันสั้นไปอ่ะ แล้วระบบเขาอ่ะแทบจะอ่า เรียกได้ว่าแทบจะเอาจากเจ้าตัว Webcell เอส โฟร์ Plus มาทั้งหมดเลย แต่ว่าที่แพ้ Webcell เอส โฟร์ Plus อยู่อะเพราะว่า F ไอ้ Webcell เนี่ย มันยาวกว่า ใช่ มันยาวกว่า เห็นไหม Webcell มันยาวกว่า พอใส่สองหนึ่งจุดศูนย์วงจรอ่ะ ก็ยังเหลือ แต่ถึงไม่ได้ยาวที่สุดก็เถอะ แต่ก็ยังเหลือครับ เพราะบางขาสองหนึ่งจุดศูนย์บางตัวมันมีวงจรที่ยาวกว่านี้อีก ใช่ แต่นี้ก็ยังชาร์จได้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้ายาวกว่าวงไอ้ถ้าเจอวงจรยาวเข้าชาร์จไม่ได้ ชาร์จไม่ได้ไง และตัวนี้ Webcell โฟร์ Plus อ่ะ มีช่องจ่ายไฟออก ฉุกเฉินสามารถใช้เป็น power bank ได้ แต่เจ้าตัวเนี้ยไม่มี ผมแน่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัว Li ห้าร้อย เอส มีไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อาจจะถ้ามีก็เขาคงจะตัดออกไป แล้วตัวนี้ไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นพวกอ่าลิฟลิโพฟอสเฟตได้ ไม่สามารถชาร์จลิโพฟอสเฟตได้ที่แบตเตอรี่ที่เป็น สามจุดสอง โวลต์นะครับ ชาร์จไม่ได้ครับ ตัวนี้ทำมาแค่แบตเตอรี่ลิเธียม ชาร์จได้แต่แบตเตอรี่ลิเธียมกับแบตเตอรี่ที่เป็นนิกนิกเกิลนะครับ พวก เอ เอ หรือว่า เอ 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 ครับ ใช้ D ใช้อะไรเงี้ยชาร์จได้แค่นั้นครับ ไม่สามารถชาร์จลิโพฟอสเฟตได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชาร์จไม่ได้นะครับลิโพฟอสเฟตถึงระเบิดนะครับ ถึงรั่วระเบิด อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวก็มีประมาณนี้ก็ ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ส่วนตัวผมก็ถือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด สิบ คะแนน ผมก็อาจจะให้เขาสัก เจ็ด คะแนนนะครับ ถือว่ายังไม่ไม่ไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่ อุตส่าห์ทำรุ่นใหม่ไปแล้ว น่าจะทำรางให้มันยาวหน่อย อ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ